ตัดตอนซะ เขาเรียกอารมณ์ตัดตอน ถ้าไม่ชอบเกิดจากเราอย่าไปรับมา ถ้าไม่ใช่อารมณ์ของเราก็ไม่ต้องไปรับมา วิธีง่ายๆไม่ต้องไปรับอารมณ์มือสองมา เราวันๆอยู่กับคนเยอะไหมครับ อยู่กับเพื่อนร่วมงานเยอะไหม อยู่กับคนไข้เยอะไหม แต่ละคนมีหลากหลายอารมณ์เลยเราว่าจริงไหมครับ แล้วถ้ารับอารมณ์หลากหลายเข้ามาไม่ว่าจะที่บ้านที่ทำงานคนไข้ คุณหมอเนี่ยเราว่าเราจะกลายเป็นคนหงุดหงิดไหมครับเป็นชัวร์ เพราะเราไปรับอารมณ์เข้ามา อย่าไปรับอารมณ์มือสองมาครับเขาเข้าใจก็พอแล้วว่าเขาเป็นแบบนี้เพราะอะไรเราเข้าใจเขานะแต่อย่าไปรับอารมณ์เข้ามา ถ้าไม่ใช่เกิดจากเราก็ไม่ต้องไปรับมา และเราเรียนสองทางก็อย่าส่งไปแล้วกัน ถ้าส่งไปเป็นไงครับจิตตกกันทั้งแผนกเลยจริงไหมครับ วันนั้นไม่เป็นทำงานเลยหลายท่านมีลูกน้องในห้องนี้เป็นไงครับระเบิดอารมณ์ทีหนึ่งลูกน้องจิตตกหมดเลยไม่เป็นทำงานเลยเราว่าจริงไหมครับ ไม่ต้องรับมาและไม่ต้องส่งไป ส่งไปสำหรับคนที่เป็นบอสนะรับมาสำหรับเราทำงานเนี่ยวันๆเราเจอคนเยอะอย่าไปรับอารมณ์คนอื่นมา แต่ให้เขาเข้าใจ เก็ตไอเดียเนาะ เรื่องต่อไปครับระวังเรื่องเชื้อเพลิงทางอารมณ์ครับ เชื้อเพลิงทางอารมณ์นะน้ำผึ้งหยดเดียว แปลว่าอะไรครับน้ำผึ้งหยดเดียว เรื่องนิดเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่เผาบ้านเผาเมืองได้เข้าใจใช่ไหมครับเราเรียกน้ำผึ้งหยดเดียว วันก่อนอาจารย์ไปถามคำปัจจัย EQ อาจารย์ก็ถามว่า เอาละถามนิดนึงว่าใครที่อารมณ์เสียใครที่ทำให้อารมณ์เสียล่าสุด มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งยกมือหนูเองค่ะอาจารย์อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยซิเป็นเรื่องอะไรสดๆร้อนๆเองอาจารย์เมื่อคืนนี้เองโอ้โหฮอตฮอตฮอตหนูอะชาร์จแบตเตอรี่ iPhone เอาไว้แล้วไปห้องน้ำเข้าห้องน้ำพอออกมาจากห้องน้ำอาบน้ำเสร็จสามีหนูอะเอาที่ชาร์จแบตไปชาร์จของตัวเอง อาจารย์ว่าหนูคนโวยไหมหนูก็โวย แฟนหนูพูดว่าไงรู้ไหมเนี่ยเธอเล่นไลน์ทั้งวันเลยแบตเตอรี่มันเลยหมดโอ้ยหนูเลิกข้างหน้าเลยอาจารย์โอ้ยเพิ่มพูดอย่างนี้ได้ไงคิดบ้างสิไอโฟนนี่มันไม่ใช้มันก็แบตหมด หนูโวยนะยังร้อนอยู่หนูก็แต่งตัวนะบำรุงผิวแฟนหนูก็ขึ้นนอน หนูก็ยังร้อนอยู่ทำไงดีอาจารย์หนูก็เลยเอา โต๊ะญี่ปุ่นเก้าอี้ญี่ปุ่นนะ ตั้งบนเตียง คอมพิวเตอร์1ตัว iPad 1ตัว สมาร์ทโฟน1ตัว นั่งทำงานบนเตียงนอน กะว่าพ่อพูดอะไรมาสักคำหนึ่งจะไล่ลงจากเตียงเลย แรงเข้าใจคำว่าแรงไหม เคยเป็นไหมเคยเป็นอารมณ์นี้ไหม อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างไม่เป็นไรนะ เธอบอกว่าอาจารย์ แฟนหนูพูดว่าไงรู้ไหม นี่คุณเป็นห่วงนะทำงานหนักๆถ้าเหนื่อยมากก็พักผ่อนด้วยนะ แล้วแฟนหนูก็หลับป๊อกไป โอ้โหรู้จัก อุณหภูมิมันขึ้นอย่างเงี้ยมันลงมาทันทีเลยอยากนอนขึ้นมาทันทีครับแต่ต้องมีฟอร์มหลับไปยังหลับไปยังพอแฟนหนูหลับสนิทปุ๊บหนูรีบเก็บข้าวของเลยรีบนอน เอาละน้องๆครับฟังแล้วขำๆแต่น้องๆรู้ไหมว่าเหตุการณ์นี้ มันเกิดขึ้นเพราะว่า <coughs> แฟนเขาไม่ได้เติมเชื้อเพลิงทางอารมณ์ แต่หลายชีวิตคู่กลับเติมเชื้อเพลิงเพิ่ม นี่เธอนอนรู้จักนอนสิคนเรานอนมากวนอยู่ได้ทำงานรู้จักเวลาเราว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ท่านเข้าใจไหมหลายชีวิตคู่บอกว่าทัศนคติไม่ตรงกันจริงๆไม่ใช่หรอกเพราะว่าหลายชีวิตคู่ไปเติมเชื้อเพลิงอารมณ์ให้กับกันและกันแค่นั้นเอง ไม่รู้เวลาที่จะสื่อสารแค่นั้นเอง ไม่ต้องตอนนั้นก็ได้ อาจารย์ไม่ได้ต้องพูดตอนนี้ไม่ต้องตอนนี้ก็ได้เข้าใจใช่ไหมครับไม่ต้องหยอดเชื้อเพลิงไปน้ำผึ้งหยดเดียว ท่านก็ถ้าเข้าใจเหตุการณ์อย่างเงี้ยท่านจะไม่เติม ฟังอาจารย์จำโมเมนต์นี้เอาไว้เวลาใครกำลังมีเชื้อเพลิงมันกำลังเผาไหม้อย่าไปเติมเพิ่ม หลีกเลี่ยงได้บ้างก็หลีกเลี่ยงเถอะไม่ต้องตอนนั้นหรอก อาจารย์ไม่ได้เดี๋ยวลืมไม่ต้องตอนนั้นก็ได้จดบันทึกไว้ก็ได้แล้วค่อยคุยมันจะอะไรกันขนาดนั้นคนมันกำลังแรงๆเข้าใจใช่ไหมครับแล้วเราไปเติมเพิ่มอ่ะมันก็เลยเป็นปัญหาสายป่านมันขาด get idea ใช่ไหมครับนำไปใช้นะครับในการควบคุมตัวเองให้ได้นะครับ